โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie Alan นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา React นะครับ เป็น MV เพลง แล้วก็เป็น MV เพลงครั้งแรกด้วยนะครับ ที่ผม React นั่นก็คือ MV เพลง Lead the Way นะครับ ของนักร้องอะไรนั่นแหละ <laughs> มันเป็นเพลงประกอบนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Rayaandthelastdragon นะครับเพื่อนผู้ชม แล้วเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ เพราะว่า เอาจริงผมยังไม่ได้ไปดูหนังหรอก เพราะว่า โควิดด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปดูให้ได้ ผมจะต้องไปดูในโรงให้ได้ จะหาเวลาไปดูให้ได้นะครับตามจริงจะดูบนแอป Disney Plus เนี่ยแหละ แต่มันเสียตังค์เพิ่มตั้ง 900 แต่ ผมไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับการโดเนทจากเพื่อนๆล้อเล่นพูดเล่น ก็ ไปดูในโรงดีกว่า เพราะว่าผมอยากดูนะครับ มันเป็นหนังการ์ตูนที่ เขาเรียกว่าไงเป็นวัฒนธรรมของชาว อาเซียนอ่ะแล้วมีความเป็นไทยของเราอ่ะเยอะมาก แล้วก็ มันภาพมันสวยมากครับดิสนีย์มันต้องดูในโรง ถึงค่อยมาดูกับแบบมาดูเป็นสตรีมมิ่ง อีกรอบหนึ่งอะเนาะขอไปดูรอบแรกในโรงก่อน แต่วันนี้เรามา react ไปดูเลย ไปดู react เลยเพลง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเลย ชื่อ เพลง Lead the Way ของใครวะ เจนนิโกชื่อเขาอ่านว่าอะไรไม่รู้เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เวียดนามเหรอ ไปดูกันเลย เอ้ยนี่มันคนละเพลงแล้วนี่มันไอ้นี่อะไรวะ มูหลานแล้ว <laughs> จะได้เล่นไหมเนี่ยโอเคครับ อันนี้แน่นอน1,000,000%โอ้ เป็นการ์ตูนแล้วนี่ ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กอะไรย่านะครับ ชอบเสียงนักร้องมากเลย โห เป็นการแบบย้อนแสงที่สวยมากๆเลยนะครับ เมืองสวยมาก มันแบบเป็นอาเซียนอ่ะเป็น มีความเป็นไทยผสมผสานกับต่างชาติของเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ตัวหนังก็บอกออกมา โอ้โห สวยมาก เอลซ่า ไม่ใช่ เสียงเขาแบบใสมากแบบ โคตรเพราะอ่ะ มีความเหมือน auto-tune อ่ะ สวยมากเลยนักร้องคนนี้แต่ผมอ่านชื่อเขาไม่ออก โห <laughs> เสียงเพราะมาก โห โอ้โห ข้างหลังสวยมาก แสงสีคือดีมาก MV นี้ MV สวยมาก นี่แค่ MV นะครับ ตัวหนังเป็นการ์ตูน มันต้องสวยมากๆอ่ะ ผมบอกเลย จบแล้วนะครับ มีอะไรอีกไหม โอเค จบแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ คือเพลงของในหนังเรื่อง Raya and the Last Dragon เนี่ย ก็จะแบบพูดถึงเกี่ยวกับความเชื่อใจนะครับ เพราะว่าตัวรายาเนี่ยเขาไม่ที่ดูตัวอย่างแล้วก็เนื้อหาเขาก็ ออกมาบอกนะครับว่ารายาเนี่ยไม่ไว้ใจใครอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว MV เพลงก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับ สวยมากชอบมากๆเลยอะแล้วก็เสียงนักร้องเนี่ย <laughs> เสียงผมเหี้ยมากครับทุกคน ก็นั่นแหละแบบ คือมันดีอ่ะ ชอบอ่ะ อยากดูอ่ะแม่งโควิดมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อย่าลืมไปดูกันนะครับ Rayaandthelastdragon วันนี้ในโรงภาพยนตร์
My name is Raya. You're getting a little too big for this, bud.